กกร.ตั้งข้อสังเกตสาเหตุเงินบาทแข็งค่าเร็วและรุนแรง ส่วนหนึ่งจากความผิดปกติในการส่งออกทองคำไปกัมพูชา ซึ่งเดือนมกราคมถึงกรกฎาคมที่ผ่านมา ไทยส่งทองคำไปกัมพูชาเป็นอันดับ 2 รองจากสวิตเซอร์แลนด์ มูลค่ากว่า 68,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 28.3% คิดเป็น 28.2% เมื่อเทียบกับการส่งออกทองคำทั้งหมด ถือเป็นอัตราที่สูงมาก ทั้งที่กัมพูชาเป็นประเทศเล็กๆ โดยกัมพูชามีปัญหาเรื่องสแกมเมอร์ จึงกังวลว่าจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจใต้ดินหรือไม่ อาจเป็นหนึ่งในปัจจัยที่คาดไม่ถึง เพราะเป็นเศรษฐกิจนอกระบบ ซึ่งเป็นประเด็นเร่งด่วนที่ต้องหารือกับรัฐบาลใหม่ พลเอกมนัส จันดี เสนาธิการทหารกองบัญชาการกองทัพไทย ย้ำ ไทยไม่เคยรุกรานใคร กัมพูชาต้องถอนกำลังก่อนพูดคุยเปิดด่าน ต้องยืนบนกติกาเพื่อสันติภาพ เร่งเสริมถนน กล้อง CCTV ระบบสื่อสาร ยกระดับคุณภาพชีวิตของกำลังพลและประชาชน เพิ่มประสิทธิภาพภารกิจปกป้องอธิปไตยปปช.เสนอครม.เพิ่มประสิทธิภาพการคุมขังในสถานที่คุมขัง โดยวางหลักเกณฑ์และเงื่อนไขให้ชัดเจน เนื่องจากที่ผ่านมาเกิดความเสี่ยง เจ้าหน้าที่ใช้ดุลพินิจ เอื้อประโยชน์แก่บุคคล เลือกปฏิบัติต่อผู้ต้องขัง และความไม่ชัดเจนของนิยามคำว่าสถานที่คุมขัง ทำให้ตีความว่ารวมถึงบ้าน หรือที่อยู่อาศัยส่วนตัวของผู้ถูกคุมขัง พรรคเพื่อไทยเตรียมเสนอร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญหมวด 15 เรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ไม่อาจดำเนินการเป็นประการอื่นได้ เมื่อรัฐสภาพิจารณาครบ 3 วาระ จึงค่อยนำไปทำประชามติ ขอทุกพรรคร่วมมือเพื่อหาทางออกร่วมกัน ประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเผยผลสำรวจความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนสิงหาคม ลดลงทุกรายการต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 7 ต่ำสุดในรอบ 32 เดือน ผู้บริโภคกังวลความไม่แน่นอนทางการเมืองและภาษีสหรัฐ หวังโครงการคนละครึ่งหมุนเงินเข้าระบบ 100,000 ล้านบาท ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ